กลางคืนในกรุงเทพ เสียงฝนตกกระทบหลังคาสังกะสีดังระรัว ไฟถนะนกกระพริบสะท้อนบนแอ่งน้ำข้างทาง ซอยแคบๆมืดมิดจนแทบมองไม่เห็นหน้าใคร รถหรูสีดำจอดสนิทหน้าร้านขายของชำเก่า ชายในสูทดำเปิดประตูลงมา ในมือเขามีมีดคมเงาวับ สายตาเย็นชาเหมือนสัตว์ร้ายในเงามืด หญิงสาวในชุดพื้นบ้านยืนอยู่หน้าร้าน มือของเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตาไม่หวาดกลัว เพราะเธอเคยผ่านค่ำคืนที่โหดร้ายกว่านี้มาแล้ว เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ชายคนนั้นพุ่งเข้าใส่ราวกับเงา มีดแหวกอากาศเฉียดข้างแก้มของเธอ เลือดอุ่นๆไหลซึมออกมาช้าๆ แต่เธอไม่ถอย มือเปล่าของหญิงบ้านนาเอื้อมไปจับคมมีด เลือดแดงสดไหลผ่านง่ามนิ้ว แต่เธอกลับยิ้ม แสงไฟจากถนนสะท้อนในดวงตาเธอ เขามองเธอและชะงัก ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะไม่เคยเห็นใครกล้ารับคมมีดเช่นนี้ เสียงเครื่องยนต์อีกคันดังขึ้นจากมุมถนน รถสีเงินแล่นเข้ามาจอดกระทันหัน ชายในชุดสูทราคาแพงก้าวลงจากรถ เขาคือซีอีโอหนุ่มที่คนทั้งเมืองรู้จักดี เขามองภาพหญิงสาวยืนเปื้อนเลือด มือยังจับมีดแน่นไว้ไม่ยอมปล่อย สายตาของเขาสั่นไหว บางอย่างในใจเริ่มเปลี่ยนไป ฝนยังตกหนัก กลิ่นเหล็กจากเลือดคลุ้งปนกลิ่นดินเปียก เธอยังยืนตรงไม่พูดสักคำ แต่ในความเงียบงันนั้นมีเสียงหัวใจของทั้งคู่เต้นแรง ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ เขาเอื้อมมือไปแตะหลังมือของเธอ สัมผัสนั้นร้อนแรงจนทำให้เธอเผลอปล่อยมีดหล่น เสียงโลหะกระทบพื้นดังสะท้อนในความมืด เขามองเธออย่างไม่อาจละสายตา ในวินาทีนั้น เขาเข้าใจว่าชะตาชีวิตของเขาเพิ่งเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงฝนยังคงเทกระหน่ำละอองน้ำซัดใส่หน้าเธอจนเปียกชุ่ม แต่เธอกลับไม่ขยับหนี เพียงยืนสบตาชายแปลกหน้าที่เพิ่งเข้ามาในชีวิต แสงไฟจากรถสะท้อนใบหน้าของเขา ริมฝีปากของเธอสั่น แต่ไม่ใช่เพราะความหนาว เพราะเธอไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คือความกลัวหรือบางสิ่งที่ลึกกว่านั้น ชายในสูทดำที่ถูกส่งมาฆ่า ยังยืนนิ่ง เขามองทั้งคู่ด้วยสายตาสับสน ก่อนจะหายใจหนักแล้วถอยออกไปทีละก้าว เธอชื่ออะไร เสียงของซีอีโอหนุ่มดังขึ้นท่ามกลางเสียงฝน เธอไม่ตอบทันที เพียงหันไปมองมีดที่ตกอยู่ข้างเท้า เลือดของเธอยังไหล หยดลงบนพื้นดินผสมกับน้ำฝน กลิ่นคาวเหล็กคละคลุ้ง แต่เธอกลับยกมือขึ้นกุมแผลไว้เงียบๆ ฉันชื่อพลอย เสียงของเธอแผ่วเบาแต่หนักแน่น เขาเงยหน้ามองราวกับชื่อเธอมีอำนาจบางอย่าง ชื่อที่ติดอยู่ในใจเขาทันที ซีอีโอหนุ่มหันไปมองชายที่ถือมีด แต่ตอนนี้ชายคนนั้นได้วิ่งหนีหายไปในเงามืดแล้ว เหลือเพียงความเงียบ และเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงจนแทบระเบิด เขาคว้าเสื้อสูทตัวเองออก คลุมบ่าของหญิงสาว เธอต้องไปโรงพยาบาล แต่เธอส่ายหน้าเบาๆ คนแบบฉันไม่เข้าไปในที่แบบนั้นหรอก น้ำเสียงเธอเยือกเย็น แต่แฝงด้วยบาดแผลที่ลึกกว่าแผลบนมือ เขาเงียบไปชั่วขณะ สายตาเต็มไปด้วยความเวทนาและสงสัย ทำไมหญิงสาวธรรมดาถึงกล้ารับมีดแทนลูกสาวเขาได้ เสียงฟ้าร้องกึกก้องบนท้องฟ้า ทั้งคู่ยืนนิ่งอยู่ท่ามกลางฝน แสงฟ้าแลบสะท้อนบนใบหน้าทั้งสอง และในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นในดวงตาของเขาไม่ใช่ความกลัว แต่คือความหลงใหลที่ไม่อาจปิดบังได้ หัวใจของเธอเริ่มสั่นไหว ไม่รู้ว่าเพราะสายฝนหรือเพราะสายตาของชายคนนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่เธอรู้แน่ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป เสียงฟ้าผ่าดังสะเทือนพื้น พลอยสะดุ้งเล็กน้อย ชายหนุ่มก้าวเข้าใกล้อีกนิด จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกัน เขาเอื้อมมือไปจับข้อมือเธออย่างอ่อนโยน ปลายนิ้วของเขาสัมผัสรอยเลือดที่ยังอุ่น สายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ปากกลับไม่กล้าพูดออกมา ทำไมถึงช่วยลูกสาวฉัน เสียงเขาเบาแต่มั่นคง พลอยเงยหน้าขึ้น แววตาเธอนิ่งราวกับซ่อนความจริงไว้ในนั้น ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่ตอนเห็นมีดเล็งไปที่ผู้หญิงคนนั้น ฉันแค่ขยับตามสัญชาตญาณ ฝนยังตกไม่หยุด น้ำฝนไหลผ่านปลายผมลงสู่คาง หยดลงบนมือของเขา และเขารู้สึกถึงความร้อนจากบาดแผลของเธอ เขาถอดเสื้อเชิ้ตขาวที่เปียกครึ่งตัว ฉีกชายเสื้อออกมาพันมือเธอไว้ มือเขาสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เพราะกลัวเลือด แต่เพราะกลัวจะสูญเสียใครบางคนที่เพิ่งพบ พลอยมองเขาเงียบๆ ในดวงตาเริ่มมีแสงอุ่นที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เธอไม่เข้าใจว่าทำไมชายที่แต่งตัวดีดูเหมือนคนอีกโลก กลับยืนอยู่ตรงหน้าเธอด้วยความห่วงใยแท้จริง เสียงไซเรนรถตำรวจเริ่มดังมาจากอีกฟากถนน แสงไฟสีแดงสาดเข้ามาในซอย เธอหันไปมองแล้วรีบถอยหลังหนึ่งก้าว ความกลัวกลับมาในแววตา ฉันต้องไปแล้ว น้ำเสียงเธอแผ่วแต่เด็ดขาด เขาคว้ามือเธอไว้แน่น เดี๋ยวเธอไปไม่ได้มันยังไม่ปลอดภัย พลอยมองเขานิ่ง ไม่มีที่ไหนปลอดภัยสำหรับคนอย่างฉันหรอก เธอสะบัดมือออก แต่ก่อนจะหมุนตัวเดินจากไป เขาพูดออกมาเสียงสั่น ฉันจะหาตัวเธอให้เจออีกครั้งไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม สายฝนโปรยลงบนใบหน้าทั้งคู่ พลอยไม่หันกลับ เธอเดินหายเข้าไปในเงามืดของซอย ทิ้งไว้เพียงชายหนุ่มที่ยืนเปียกฝน หัวใจเต็มไปด้วยคำถามและความรู้สึกที่เริ่มหยั่งรากในคืนอันมืดมนนี้ ไฟจากรถตำรวจสะท้อนบนพื้นเปียก เสียงยางบดถนนดังใกล้เข้ามา ซีอีโอหนุ่มยืนนิ่งอยู่กลางฝน สายตาจับจ้องไปยังซอยที่พลอยหายเข้าไป หัวใจของเขาเต้นแรง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะบางสิ่งในตัวหญิงคนนั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังไล่ตามโชคชะตาที่รอเขามานาน เจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามา คุณภาคิน คุณปลอดภัยไหมครับ ชายหนุ่มไม่ตอบ เขาเพียงพยักหน้าเบาๆแล้วหันไปมองเลือดที่ยังหลงเหลืออยู่บนพื้น เลือดของหญิงสาวที่เขาไม่รู้จักชื่อเต็ม แต่กลับจำใบหน้าเธอได้แม่นยำกว่าผู้หญิงคนใดในชีวิต เช้าวันต่อมา ข่าวการลอบสังหารลูกสาวซีอีโอถูกกระจายไปทั่วสื่อ ภาพจากกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นเหตุการณ์เพียงบางส่วน ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวที่เข้ามาขวางนั้นเป็นใคร ภาคินนั่งอยู่ในห้องทำงานบนตึกสูง แสงแดดเช้าส่องผ่านกระจกบานใหญ่ แต่ในใจของเขากลับมืดทึบไม่ต่างจากเมื่อคืน มือของเขายังคงจำสัมผัสเลือดบนมือเธอได้ กลิ่นฝนยังติดอยู่ในความทรงจำ ทุกครั้งที่หลับตาเขาเห็นภาพเธอหันกลับมาสบตา รอยยิ้มสั้นๆก่อนจะหายไปในเงามืด ท่านครับเราพบคนที่อาจเกี่ยวข้องกับแก๊งลอบสังหารแล้วครับ เสียงผู้ช่วยดังขึ้นจากหน้าประตู ภาคินลุกขึ้นทันที แต่หัวใจเขากลับเต้นแรงด้วยเหตุผลที่ต่างออกไป แล้วผู้หญิงคนนั้นล่ะ ผู้ช่วยนิ่งไปชั่วครู่ เรายังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครครับกล้องจับภาพเธอได้เพียงไม่กี่วินาทีก่อนหายไปจากมุมมืด ภาคินเม้มริมฝีปากแน่น เขามองออกไปยังเส้นขอบฟ้า กรุงเทพในยามเช้าเต็มไปด้วยชีวิตและเสียงรถ แต่สำหรับเขา ทุกเสียงเหมือนถูกกลืนหายไปในความเงียบ ค้นให้ทั่วทุกเขต น้ำเสียงของเขาเยือกเย็นแต่แฝงความเร่งร้อน เธอไม่ได้หายไปจากเมืองนี้แน่ ขณะเดียวกันในอีกฟากของเมือง พลอยกำลังซักเสื้อผ้าอยู่หลังบ้านไม้เล็กๆริมคลอง แสงแดดอ่อนๆส่องผ่านต้นกล้วย มือของเธอพันผ้าขาวที่ภาคินฉีกให้ไว้เมื่อคืน เธอยกมือขึ้นแตะผ้าพันแผลเบาๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยความคิด ในหัวของเธอมีคำถามเดียวที่วงเวียนไม่หยุด ทำไมเขาถึงมองฉันแบบนั้น เธอไม่รู้เลย ว่าชายคนนั้นกำลังส่งคนตามหาเธออยู่ทั่วกรุงเทพ และเมื่อทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง ชะตาของทั้งคู่จะเปลี่ยนไปมากกว่าที่ใครคาดคิด เสียงลมยามบ่ายพัดผ่านยอดกล้วย พลอยเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆหนาเริ่มก่อตัวอีกครั้ง กลิ่นฝนกลับมาแตะปลายจมูกเธอเม้มริมฝีปากแน่น ภายในใจเธอไม่สงบ ภาพชายคนนั้นยังติดตา ดวงตาคมที่มองเธอราวกับรู้จักกันมานานทำให้หัวใจที่แข็งแกร่งของเธอเริ่มสั่น เสียงฝีเท้าเดินบนสะพานไม้ดังใกล้เข้ามา พลอยหันไปมองอย่างระแวดระวัง ชายสองคนในเสื้อเชิ้ตดำเดินมาหยุดตรงหน้า แววตาพวกเขาไม่เป็นมิตร เธอคือพลอยใช่ไหม เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้นเรียบๆ หญิงสาวไม่ตอบ แต่ในใจกลับเต้นแรงจนแทบได้ยิน มือของเธอแตะผ้าพันแผลที่มือซ้าย เธอรู้ทันทีว่าพวกนี้ไม่ได้มาดี สายตาคมของอีกคนมองไปรอบๆบ้าน ก่อนพูดขึ้นเสียงเย็น เมื่อคืนเธออยู่ในซอยสาทรใช่ไหม พลอยขยับถอย ฉันไม่รู้ว่าพวกนายพูดถึงอะไร แต่เสียงของเธอสั่นเกินกว่าจะหลอกใครได้ ชายคนหนึ่งยิ้ม ไม่ต้องกลัวเราแค่ต้องพาเธอไปคุยกับเจ้านาย เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ยังไม่ทันแตะตัวเธอ เสียงเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็ดังแทรกเข้ามา พลอยหันขวับ เด็กหนุ่มในเสื้อเกราะเก่าขับมาจอดตรงหน้า พี่พลอย หนีเร็ว เขาตะโกนก่อนขว้างขวดแก้วใส่พื้น เสียงแตกดังสะท้อนทั่วลาน เศษแก้วปลิวกระเด็นชายสองคนรีบถอย พลอยไม่รอช้าวิ่งตามเด็กหนุ่มไปทางหลังบ้าน ฝุ่นกับกลิ่นควันจากน้ำมันเก่าตลับอวน เธอวิ่งฝ่าทางแคบๆระหว่างกำแพงไม้ หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่ทันทีที่เลี้ยวออกสู่ถนนใหญ่ รถยนต์สีดำก็ขวางอยู่ตรงหน้า ประตูรถเปิดออกช้าๆ เสียงฝนเริ่มโปรยอีกครั้ง ภาคินก้าวลงมาพร้อมร่มสีดำในมือ ดวงตาเขาสบกับเธออีกครั้ง เธอหยุดวิ่ง ลมหายใจหอบถี่ แววตาเขาเต็มไปด้วยความโล่งใจและความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย ฉันบอกแล้วว่าเราจะได้เจอกันอีก เสียงของเขานุ่มแต่หนักแน่น พลอยมองเขาอย่างระวัง คุณส่งคนตามฉันงั้นเหรอ เขาพยักหน้า ฉันต้องรู้ว่าใครคือคนที่เสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยลูกสาวฉัน น้ำเสียงของเขาแฝงด้วยความขอบคุณและบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า แต่ก่อนที่เธอจะตอบ เสียงปืนก็ดังขึ้นจากอีกฟากถนน กระจกข้างรถแตกกระจาย ภาคินผลักเธอล้มลงกับพื้น เสียงฝนกลบเสียงหวีดร้องของคนรอบข้าง และทุกอย่างกลายเป็นความวุ่นวายในพริบตา เสียงกระสุนยังสะท้อนก้องไปทั่วถนน ผู้คนแตกตื่นหนีตาย รถที่จอดริมทางเร่งเครื่องหนีอย่างโกลาหล กลิ่นควันปืนลอยคละคลุ้งในอากาศ ภาคินกดตัวพลอยลงกับพื้น มือเขากอดศีรษะเธอแน่น เศษกระจกจากรถหล่นใส่ไหล่เขา แต่เขาไม่สนใจแม้แต่น้อย อยู่นิ่งๆ เสียงเขาดังแผ่วท่ามกลางเสียงฝนและเสียงกรีดร้อง พลอยหอบหายใจแรง มือของเธอยังมีเลือดเก่าซึมอยู่ใต้ผ้าพันแผล เธอเห็นดวงตาของภาคินใกล้แค่คืบ เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าเขาจะไม่ปล่อยให้เธอตายตรงนี้แน่ เสียงปืนเงียบลงชั่วขณะ เพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคารถดัง ติ๋งติ๋ง ภาคินชะโงกหัวมองจากขอบรถ เห็นชายในชุดดำ3คนกำลังล่าถอยไปทางตรอก ไปกับฉัน เขาดึงแขนเธอลุกขึ้น พาเธอวิ่งข้ามถนนไปยังตรอกด้านหลังตึกสูง น้ำฝนสาดเข้าหน้า พื้นลื่นจนแทบล้ม แต่ทั้งคู่ไม่หยุด เสียงฝีเท้าของคนร้ายยังตามหลังมา พลอยหอบแรง พวกนั้นไม่ใช่ตำรวจใช่ไหม ภาคินหันมามองเธอ ไม่ใช่พวกมันเป็นคนของแก๊งที่ต้องการฆ่าลูกสาวฉัน เธอชะงัก ในหัวมีคำถามมากมายแต่ไม่มีเวลา เสียงกระสุนอีกนัดดังขึ้นเฉียดกำแพงข้างเธอ เศษปูนกระเด็นเข้าหน้า เธอร้องเบาๆแล้วแทบล้มลงอีกครั้ง ภาคินคว้าเธอไว้ ร่างทั้งสองแนบกันในเงามืดใต้ชายคาเก่า ลมหายใจเขาแรงและใกล้จนได้กลิ่นควันปืนติดตามเสื้อสูท ดวงตาทั้งคู่สบกันในความมืด อย่ากลัว เขากระซิบเบาๆข้างหูเธอ ตราบใดที่ฉันยังหายใจอยู่ไม่มีใครแตะต้องเธอได้ เธอมองหน้าเขา หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมา เสียงฝนกลายเป็นเพียงเสียงเบาในหู มีเพียงความอบอุ่นจากอ้อมแขนของชายที่เธอเคยคิดว่าอยู่คนละโลก แต่ในเงามืดของตรอกนั้น เงาหนึ่งค่อยๆเคลื่อนไหวอยู่ด้านหลัง มือกำปืนแน่น และลำกล้องกำลังเล็งมาที่พวกเขาอย่างเงียบงัน เงาดำขยับเข้าใกล้ เสียงฝนพรำกลบเสียงฝีเท้าได้หมดจด มีเพียงแสงไฟวูบวาบจากเสาไฟที่กระพริบเหนือหัว สะท้อนเงาของปืนที่กำลังเล็งตรงมา พลอยรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆของภาคินอยู่ข้างแก้ม หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบได้ยินสัญชาตญาณบางอย่างทำให้เธอหันขวับไปด้านหลัง ในวินาทีเดียวกับที่เงานั้นก้าวพรวดออกมา ระวัง เธอตะโกนพร้อมผลักพากินล้มลงกับพื้น เสียงปืนดังขึ้น กระสุนเฉียดข้างแก้มเธอไปเพียงไม่กี่เซนติเมตร เธอหอบหนัก แต่ไม่ยอมล้ม มือข้างที่พันแผลไว้ยังมีเลือดเก่าซึมออกมาอีกครั้ง เธอก้มลงคว้าเศษเหล็กจากพื้น ขว้างใส่มือปืนอย่างแม่นยำ เสียงกระแทกดังขึ้น ปืนหล่นกระทบพื้น ภากินรีบลุกขึ้นคว้าชายคนนั้นไว้ ทั้งสองยื้อกันในฝนจนลื่นล้มกระแทกกำแพง พลอยวิ่งเข้าไปช่วย เธอเหยียบปืนไว้ด้วยเท้า ชายคนร้ายพยายามแย่งคืนแต่เธอก้มลงจับมีดเล็กที่เหน็บไว้ตรงขา เล็งไปที่คออีกฝ่ายด้วยมือที่ยังสั่น อย่าขยับ เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง ดวงตาเปล่งประกายทั้งความกลัวและแรงสู้ ภากินมองเธอด้วยความตะลึง ชายคนร้ายชะงัก เขามองหน้าเธออย่างประเมิน ก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นยอมแพ้ เสียงฝนกระแทกหลังคาเก่าเหนือหัวดังรัว ลมหายใจทั้งสามคนถี่และหนัก ภากินหันไปมองหญิงสาว หยาดน้ำฝนเกาะขนตาเธอเป็นประกาย เลือดจากมือค่อยๆไหลปนกับน้ำฝนลงสู่พื้น แต่เธอยังยืนตรงไม่สั่น เธอไม่ควรอยู่ในเรื่องนี้เลย เขาพูดเสียงแผ่ว เธอยิ้มบางๆ แต่ฉันก็อยู่แล้วนี่ เสียงไซเรนไกลๆเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ภาคินจับแขนคนร้ายไว้แน่น แต่เมื่อหันกลับมา พลอยได้ถอยหลังไปสองก้าว ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยแววเศร้า อย่าตามฉันอีกเลย เธอพูดเบาๆ ถ้าฉันอยู่ใกล้คุณมากกว่านี้ คุณอาจตายเพราะฉัน ภากินขยับเข้าหา แต่เธอหมุนตัววิ่งหายไปในตรอก ฝนกลืนร่างของเธอเข้าไปในเงามืดอีกครั้ง เหลือเพียงเสียงหัวใจของชายหนุ่มที่เต้นแรงท่ามกลางความเงียบงัน เขายืนนิ่งอยู่กลางฝน มือยังถือปืนของศัตรูไว้แน่น ริมฝีปากเอ่ยชื่อเธอเบาๆ พลอย เสียงนั้นจมหายไปกับสายฝนที่ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดตก ฝนยังเทลงมาไม่หยุด สายน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเสื้อสูทของภากิน เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น หัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เสียงไซเรนใกล้เข้ามา เจ้าหน้าที่หลายคนกรูกันเข้ามาในตรอก แต่ในสายตาของเขามีเพียงเงาของหญิงสาวที่เพิ่งหายไปในความมืด คุณภาคินครับท่านบาดเจ็บหรือเปล่า เสียงตำรวจดังขึ้น เขาเพียงส่ายหน้าเบาๆ สายตายังจ้องไปยังทางที่พลอยวิ่งหาย เขารู้แล้วว่าเธอไม่ได้เป็นเพียงคนที่ช่วยลูกสาวเขา เธอคือผู้หญิงที่เปลี่ยนบางอย่างในใจเขาไปตลอดกาล ขณะเดียวกันในอีกมุมของกรุงเทพ พลอยเดินฝ่าฝนไปตามตรอกเก่าริมแม่น้ำ เธอหายใจแรงหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เลือดยังไหลซึมออกจากผ้าพันแผล เธอหยุดใต้เพิงไม้เก่า มองเงาสะท้อนของตัวเองในแอ่งน้ำ ภาพนั้นเผยให้เห็นผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นแค่คนบ้านนาอีกต่อไป แต่เป็นคนที่กำลังถูกลากเข้าสู่สงครามของโลกที่เธอไม่เคยแตะต้อง เสียงโทรศัพท์เครื่องเก่าดังขึ้นในกระเป๋า เธอหยิบขึ้นมาด้วยมือสั่น บนหน้าจอขึ้นชื่อว่า พี่ศักดิ์ เธอลังเลก่อนจะกดรับ พลอย เธออยู่ที่ไหน เสียงชายในสายเข้มและสั่นเล็กน้อย ฉันบอกแล้วอย่าเข้าไปยุ่งกับพวกนั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนรวยกับคนจน เธอกัดริมฝีปาก ฉันไม่มีทางเลือกพวกมันพยายามฆ่าคนที่ไม่ควรถูกฆ่า แต่ตอนนี้พวกมันรู้ว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องแล้ว เสียงในสายดังขึ้น หนีออกจากกรุงเทพเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป พลอยนิ่งไป เสียงฝนกลบทุกสิ่งรอบตัว แต่ในใจของเธอกลับได้ยินเพียงเสียงของชายอีกคน เสียงของภากินที่พูดว่า ตราบใดที่ฉันยังหายใจอยู่ไม่มีใครแตะต้องเธอได้ เธอหลับตาแน่น น้ำตาผสมกับฝนไหลลงตามแก้ม ฉันหนีไม่ได้แล้วพี่ศักดิ์ ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ชีวิตของฉันอีกต่อไป ปลายสายเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของชายคนนั้น ก่อนจะตอบกลับมาด้วยเสียงต่ำ ถ้าเธอเลือกจะสู้ งั้นพี่จะอยู่ข้างเธอ พลอยเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดครึ้ม สายฟ้าแลบวาบเหนือแม่น้ำเจ้าพระยา ในดวงตาเธอไม่มีความกลัวอีกต่อไป มีเพียงความตั้งใจแน่วแน่ เธอกระชับผ้าพันแผลที่มือ แล้วก้าวออกจากเพิงไม้ ฝนยังเทกระหน่ำแต่เธอไม่หยุด เพราะจากนี้ไปเธอจะเป็นฝ่ายไล่ล่า ไม่ใช่คนที่หนีอีกต่อไป ถนนริมแม่น้ำเต็มไปด้วยแสงไฟส้มจากเสาไฟ ฝนตกกระทบผิวน้ำจนเกิดละอองสีทองระยิบระยับ พลอยเดินลึกเข้าไปในตรอกที่เงียบกว่าปกติ เสียงรองเท้าเปียกน้ำสะท้อนในความมืด เธอหยุดตรงหน้าประตูเหล็กเก่าที่มีรอยสนิม มือข้างที่ยังมีเลือดแห้งแตะลงเบาๆ สามครั้งตามจังหวะที่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ เสียงกลอนข้างในขยับ ประตูเปิดออกเผยให้เห็นชายร่างสูงในชุดคลุมกันฝน แววตาเข้มเหมือนผ่านสงครามมานับครั้งไม่ถ้วน เธอกลับมาทำไม เสียงเขาหนักแน่นแต่มีแววกังวล ฉันบอกแล้วว่าอย่าให้ใครเห็นหน้าเธออีก พลอยมองเขา พี่ศักดิ์ ชายที่เคยเป็นทหารรับจ้างและเป็นคนที่สอนให้เธอสู้ตั้งแต่ยังเด็ก พวกมันกลับมาอีกแล้ว เธอตอบเสียงเรียบ และครั้งนี้พวกมันไม่ได้มาแค่เอาชีวิตฉัน ศักดิ์ขมวดคิ้ว เธอพูดถึงใคร ลูกสาวซีอีโอคนนั้น คนที่ฉันช่วยไว้เมื่อคืน เสียงเธอแน่น แก๊งนั้นต้องการฆ่าเธอเพื่อบีบพ่อของเธอให้ยอมขายบริษัท ศักดิ์เดินเข้ามาใกล้ สายตาเข้มข้น แล้วทำไมเธอต้องเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับพวกนั้นอีก พลอยสูดหายใจลึก เสียงฝนด้านนอกกลายเป็นเพียงเสียงแผ่วเบา เพราะฉันเห็นเขาในสายตาของผู้ชายคนนั้น เขาไม่ใช่คนที่อยู่บนหอคอยเงินทองเหมือนที่เราคิด ศักดิ์เงียบ แต่แววตาเริ่มอ่อนลง เธอพูดถึงซีอีโอคนนั้นเหรอ พลอยพยักหน้า เขาช่วยฉันไว้กลางกระสุน เขาไม่หนีทั้งที่มีโอกาส เขาไม่กลัวตายเพื่อคนที่เพิ่งรู้จัก ศักดิ์หันไปมองนอกหน้าต่าง สายฟ้าแลบวาบไกลๆเหนือแม่น้ำ แล้วเธอคิดจะทำยังไงต่อไป พลอยยกคางขึ้น ฉันจะรู้ให้ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ไม่ใช่แค่เพื่อช่วยเขา แต่เพื่อให้ทุกอย่างที่เคยเกิดกับครอบครัวเราถูกเปิดเผย ศักดิ์นิ่ง ดวงตาเขามีทั้งความภูมิใจและความกลัว ถ้าเธอจะทำแบบนั้น พี่จะไม่ปล่อยให้เธอไปคนเดียว เธอยิ้มบางๆ ฉันรู้ว่าพี่พูดแบบนี้แน่ ขณะเดียวกันในอีกฟากของเมือง ภาคินยืนอยู่หน้าโต๊ะประชุมใหญ่ของบริษัท รอบตัวเต็มไปด้วยผู้บริหารและทนาย บนจอมอนิเตอร์ฉายภาพเอกสารลับที่เพิ่งหลุดออกมา เขากำมือแน่น ใครสั่งฆ่าลูกฉัน เสียงของเขาเยือกเย็นจนทุกคนเงียบ หนึ่งในผู้บริหารอาวุโสบตา เหงื่อเริ่มซึมตามขมับ มันมาจากคนในครับท่าน ภาคินเงยหน้าขึ้นช้าๆ พูดให้ชัดว่าใคร ในแสงไฟสีขาวของห้องประชุม เงาของความลับเริ่มเปิดเผยทีละน้อย ชื่อหนึ่งกำลังถูกเอ่ยออกมา ชื่อที่เมื่อเขาได้ยิน จะทำให้ทุกอย่างที่เขารู้พังทลายในพริบตา ชื่อที่หลุดออกมาจากปากผู้บริหารอาวุโสทำให้ห้องทั้งห้องเงียบลงในทันที คุณณัฐวุฒิครับ เสียงสั่นพร่าแทบไม่กล้าเอ่ยต่อ รองประธานบริษัทเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังคำสั่งลอบฆ่าครับ ภาคินนิ่งงัน สายตาเขาแข็งค้างเหมือนคนถูกฟ้าผ่า ณัฐวุฒิเพื่อนสนิทที่สุดของเขา ชายที่ช่วยสร้างบริษัทนี้มาด้วยกันตั้งแต่วันแรก เป็นไปไม่ได้ เสียงเขาแผ่วแต่แฝงแรงสั่นที่กดไว้ไม่อยู่ เขาอยู่กับฉันมาทุกก้าว เขาไม่มีเหตุผลจะทำแบบนั้น ผู้บริหารคนนั้นวางแฟ้มเอกสารลงตรงหน้า แต่หลักฐานทั้งหมดชี้ไปทางเขาครับท่าน บัญชีเงินโอนจากต่างประเทศ ชื่อบริษัทบังหน้า และการติดต่อกับแก๊งอาชญากรในมาเลเซีย ภาคินหยิบเอกสารขึ้นมา มือของเขาสั่นจนกระดาษแทบหลุดจากปลายนิ้ว ตัวเลขในหน้านั้นคือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ หัวใจเขาเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น คนที่เขาไว้ใจที่สุด กลับเป็นคนที่พยายามฆ่าลูกสาวของเขา เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธและความเจ็บปวด เรียกรถให้ฉัน ฉันจะไปหาเขาเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่ผู้ช่วยจะทันตอบ โทรศัพท์บนโต๊ะก็ดังขึ้นกะทันหัน หน้าจอแสดงเบอร์ที่คุ้นเคยณัฐวุฒิ ภาคินชะงัก เขากดรับสาย เสียงหัวเราะแผ่วเบาแทรกเข้ามาทันที ภาคิน นายคงรู้อะไรบ้างแล้วสินะ เสียงเย็นและมั่นใจดังมาจากปลายสาย ทำไม ภาคินพูดเสียงต่ำ ทำไมต้องทำแบบนี้ นายรู้ไหมว่าพวกมันเกือบฆ่าลูกฉันตาย ก็เพราะลูกนายนั่นแหละคือกุญแจที่จะทำลายทุกอย่างที่ฉันสร้างไว้ น้ำเสียงอีกฝ่ายเย็นชาอย่างเลือดเย็น นายมันอ่อนเกินไปภาคินโลกนี้ไม่มีที่สำหรับคนใจดี ภาคินกำหมัดแน่น ฉันจะหานายให้เจอไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยอะไร ปลายสายหัวเราะอีกครั้ง งั้นรีบหน่อยนะเพื่อนรัก เพราะตอนนี้ผู้หญิงที่นายกำลังตามหาน่ะ เสียงเงียบไปชั่วครู่ก่อนพูดต่ออย่างช้าๆ เธอกำลังตกอยู่ในมือของฉัน สายตาของภาคินเบิกกว้าง หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก พลอยเธออยู่ที่ไหน แต่สายโทรศัพท์ตัดไปแล้ว มีเพียงเสียงฝนจากภายนอกที่กระแทกกระจกห้องประชุม และเสียงของความเงียบ ที่กรีดลึกเข้าไปในใจชายหนุ่มอย่างไม่มีวันลืม เปียกปอนไปทั่วโกดังเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยา เสียงน้ำหยดจากเพดานผุๆดังเป็นจังหวะ ในเงามืดพลอยถูกมัดไว้กับ